สวัสดีค่ะ วันนี้อันนี้ก็คือโทรศัพท์น้องเรานะคะ ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยแหละอ่ะ อันนี้
시골 에서 어떻 게
อันนี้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 ก็คือโทรศัพท์เราค่ะอ่ะเราจะพามาดูที่น้องถ่ายนะคะดูนะคะเปิดยากจังวันนี้โทรศัพท์เราเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเรามาดูภาพที่เราแล้วก็มากดกันเลยค่ะว้าวว้าวว้าวถามนะคะว่าผู้หญิงคนนี้อันนี้คือที่เราถ่ายลง TikTok ค่ะมามาดูนี้ค่ะดูกันน้องเรานะคะน้องเราพี่สาวเราเองเราถ่ายเก็บความจำพามาดูค่ะ
ตึงเข้ามาว่าสถานะโสดขอโทษขอโทษแต่หนูมีแฟนแล้ว
เออแล้วไงพี่แค่มาตอน
ใครอยากให้เราลงอันนี้คอมเมนต์มาได้เลย